วิตามิน A จริงๆอ่ะบ้านเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอะค่ะเราไม่ต้องพยายามที่จะกินวิตามิน A เพื่อให้มันเยอะๆเพื่อให้ไม่มีจอประสาทตาเสื่อมจากการขาดวิตามิน A การรับประทานอาหารในทุกวันนี้ให้ครบ5หมู่ค่ะเราสามารถได้วิตามิน A ที่เพียงพอแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยโรคจอประสาทตาเสื่อมที่เกิดจากการขาดวิตามิน A เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะคะโดยส่วนตัวที่ทำงานเป็นจักษุแพทย์มาเกือบ 20 ปีเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยแล้วถ้าสมมติว่ามีการเจอเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องถือว่าเป็นเคสหายากจะต้องเรียกทุกคนมาดูเลยนะคะเพราะว่าเราไม่เจอแล้วเนื่องจากประเทศเราเนี่ยสมบูรณ์มากในแง่ของอาหารจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะพบโรคจอประสาทตาเสื่อมจากการขาดวิตามิน A ได้ก็คือในคนไข้กลุ่มที่ต้องมีการตัดลำไส้มากปริมาณหนึ่งแล้วก็ทำให้การดูดซึมวิตามิน A ของร่างกายเนี่ยขาดแคลนไปแต่โดยส่วนใหญ่เมื่อมีการตัดลำไส้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้รักษาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะสั่งวิตามิน A เพื่อชดเชยให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวิตามิน A เนี่ยถ้าเราอยากจะกินเสริมภายใต้การดูแลของแพทย์เนี่ยหมอคิดว่ารับประทานได้จะพยายามไปหาซื้อมาทานเองตัวที่เป็นแคปซูลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง จริงๆแสงสีฟ้าเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาบ้างเขาก็จะบอกว่าแสงสีฟ้าทำให้จอประสาทตาเสื่อม ในที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยตัวไหนที่ยืนยัน 100% เลยว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันทำให้จอประสาทตาเสื่อมในตามนุษย์เราจริงๆค่ะกว่าแสงสีฟ้าจะเข้าไปถึงจอประสาทตาได้เนี่ยมันผ่านด่านเยอะตัวแสงสีฟ้าอาจจะไม่ได้ทำลายให้จอประสาทตาเนี่ยเสื่อม แต่แสงสีฟ้าเนี่ยจะทำให้เกิดความไม่สบายตาเกิดขึ้นได้ค่ะทีนี้เรื่องการกินเบอร์รี่เนี่ย เคยอ่านงานวิจัยแล้วพบว่าจริงๆตัวเบอร์รี่เองเนี่ยอาจจะช่วยในแง่ของการสร้างน้ำตาทำให้ภาวะตาแห้งอาจจะดีขึ้นบ้างแต่ในแง่ของจอประสาทตาเสื่อมเองจริงๆตัวเบอร์รี่เนี่ยยังไม่ได้มีรายงานในจุดนั้นค่ะ